I've got that lion spirit up in my head, up in my head, up in my head. I've got that lion spirit up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today.
เอาใหม่เอาใหม่พร้อมๆกันเสียงดังๆนะครับ โอเค อยู่นี่ก่อน
นี่วันนี้มี4งานต้องขอโทษท่านนายกด้วยนะแล้วก็ท่านประธานจัดงานทุกท่านนะเพราะว่า จำเป็นทุกๆปีก็จะเป็นแฟนคลับมาประมาณสัก 11 โมงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้จำเป็นเพราะว่าภาคเมษาเนี่ยภาคเอหนึ่งก็รออยู่แล้วเดี๋ยวจะต้องไปที่เมืองกาญเย็นนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็3งานวันนี้ก็ดีใจนะครับก็ท่านนายกสโมสรไลออนส์บางขุนเทียนกรุงเทพท่านนายกประภพและครอบครัว ท่านประธานในพิธีนะครับผู้แทนผู้ว่าการภาค 310 ดีท่านล้อพสินนะครับและเลดี้นะครับท่านรองผู้ว่าการภาคคนที่1ภาค 310 ดีท่านกรรมการจัดงานโดยเฉพาะท่านประธานที่ปรึกษานะครับท่านล้อสุเทพมากสิริท่านลำดาวรัตน์นะครับแล้วก็ท่านอดีตนายกจิตบุญที่สำคัญก็คือมวลมิตรไลออนนะครับมีทั้งตั้งแต่สโมสรหัวหินสโมสรจอม นะสโมสรวังจันทร์ สโมสรสมุทรสาครนี่สำคัญมากนะครับแล้วก็สโมสรบ้านแพ้วไทยรามันสโมสรกาญจนาภิเษก ที่นั่งแล้วยืนอยู่ตรงนี้คืออนาคตชาติ ถึงแม้วันนี้เด็กๆจะมาคนเดียวก็สำคัญ เพราะเขาคืออนาคตชาติ แล้วยิ่งวันนี้เห็นเด็กๆมารอรับทุนอย่างเงี้ยปลื้มใจแทนพวกท่าน กุศลจิตพวกเราเนี่ยมันแผ่ไพศาล วันนี้เป็นวันเกิดไลออนสากล ครบ 106 ปี ย่างก้าวเข้าปีที่ 107 นะเอาละเป็นกำลังใจให้
ดีขึ้นเพราะไลออนมาช่วย
นะครับ อ้าวเดี๋ยวพูดดังๆหน่อยดีขึ้นเพราะอะไร
ดีขึ้นเพราะไลออนมาช่วยค่ะ
ปลื้มใจมากเลย เพราะฉะนั้นไลออนไม่ใช่บริษัทขายแปรงสีฟันนะเราไม่ใช่สายการบินนะเราเป็นองค์กรบริการด้านมนุษยธรรมทั่วโลกไปเลือกกาเบอร์อะไรเลยเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ โอเคผมขอบคุณมากนะท่านรองผู้ว่าและเลดี้ที่มาเป็นประธานเปิดเดี๋ยวก็ดำเนินการตามกำหนดการไปขอบคุณนายกประภพเมื่อกี้ขับรถมาเองตกใจหมดเลยใครนายกมือไหว้เรา มาเรื่อยๆเลยตามซอยต่างๆแต่ปรากฏว่าตัวจริงนี่หล่อกว่าในรูปปรบมือดังๆให้ท่านนายกประภพและสโมสรบางขุนเทียนนะครับอดีตนายกดาวรักษ์ด้วยนะครับอดีตนายกจิตกุลและที่สำคัญไม่มีแล้วสุเทพงานนี้เกิดขึ้นไม่ได้อย่างต่อเนื่องครับ นะเอาล่ะเรียบๆง่ายๆเบาๆแต่กินใจขอยินดีชื่นชมเป็นกำลังใจกับท่านขอให้บุญวันนี้ต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้เด็กวันนี้เป็นเด็กที่ดีประทับใจพวกเราและขอให้การจัดงานวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะขอบพระคุณมากครับ
ของคณะกรรมการจัดงานไลออนสากลบริการในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่าน PID พงศักดิ์เกียรติสวัสดิวงศ์ ให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็มากล่าวเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของไลออนนะฮะ ขอพวกเราทุกคนนะฮะปรบมือให้กำลังใจท่านอีกครั้งนะครับ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ
Lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today.
เรียนท่านประธาน สโมสรไลออนนะคะ แล้วก็ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มาในวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะในฐานะ ตัวแทนผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดกำแพงนะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ วันนี้ทางสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะคะแล้วก็สโมสรไลออนในภาคสามหนึ่งศูนย์บี มาจัดกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษา การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส อย่างเช่นกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การตัดแว่น บริการตัดผม แล้วก็มีการบริการเรื่องอาหาร แล้วก็จะมีแจกถุงยางชีพอีก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ มีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็ได้ทราบว่าทางไลออนเนี่ย จัดกิจกรรมแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะคะ ทางโรงเรียนวัดกำแพงค่ะ ก็มีความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
ครับผมในไลออนประภพตราพังกาญจนะ นายกสมาคมสโมสรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพปีบริหาร 2566 ถึง 2567 ขอกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้มีพื้นที่ ในการแสดงออกและมีส่วนร่วมในสังคม ของ พื้นที่แห่งนี้ 2. เพื่อส่งต่อโอกาสที่ดีๆให้กับชุมชนวัดกำแพงและพื้นที่ใกล้เคียง 3. เพื่อให้องค์กรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพและไลออน ได้เป็นที่รู้จักและเข้าถึงชุมชน ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน สมาชิกไลออนบางขุนเทียนและสมาชิกไลออนต่างสโมสร รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคสิ่งของของใช้ต่างๆทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณครับ
ประพันธ์ กาญจนะนะครับในฐานะประธานจัดงานในวันนี้ แล้วก็เรียนท่านเยาวรัตน์ ย้อมสวนรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกำแพง นะครับ แล้วก็มวลสมาชิกไลออนทุกท่าน ตลอดทั้งผู้เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ สโมสรไลออนสากลนะครับ เราให้บริการทั่วโลกใน 210 ประเทศ ทั่วโลกนะครับ เราก่อตั้งเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี 1917 เรามีสโมสรในโลกนะครับ เมื่อวันที่ 8 ในการประชุมครั้งแรกวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม เราจึงถือเอาวันที่ 8 นี้เป็นวันไลออนสากลบริการ เพื่อที่จะ บริการแก่ชุมชนโดยผ่านสมาชิกไลออนที่เรียกว่าวาเลนเทียนะครับ เป็นจิตอาสา ในประเทศไทยเรามีสโมสรไลออนมาตั้งแต่ปี 2502 ปัจจุบันก็ครบ 64 ปีแล้ว วัตถุประสงค์ของเราตามที่ท่านประธานจัดงานได้กล่าวไป เราก็มีหน้าที่ในการให้บริการแก่ชุมชน โดยตรงนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณสโมสรบางขุนเทียนและเพื่อนสมาชิกในภาค 3 1 0D ที่จัดงานในวันนี้ให้เกิดขึ้นบริการในชุมชนเป็นเช่นนี้ทุกปีนะครับ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับ ผมในฐานะ ตัวแทนของท่านผู้ว่าการภาคปีบริหารนี้คือท่านผู้ว่าการไลออนสากลท่านสุรวี นิ่มวชิระสุนทรก็ถือโอกาสนี้ขอเปิด การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนับนะครับ เพื่อทำการตัดริบบิ้นนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ พวกเราข้างล่างนะครับ นับพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3 2 1
I've got that lion spirit
เสียงปรบมือดังๆครับนะครับ
up in my head,
วันไลออนสากลบริการ
up in my head,
ครบรอบ 106 ปีนะครับ เข้าปีที่ 107 สำหรับการก่อตั้งสโมสรไลออนสากลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสากลวันไลออนสากลบริการนะครับ อีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ของสโมสรไลออนบางขุนเทียนนะครับ
ท่านผู้อำนวยการจาก ศูนย์บริการสาธารณสุข 42 ถนอมทองสีมานะฮะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกำแพง ตลอดจนพี่น้องประชาชนผู้มาร่วมกิจกรรมที่รักเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เองสโมสรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพและก็เพื่อนสโมสรไลออนต่างๆในภาค 3 1 0 D ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งมาจัดกิจกรรมดีๆสู่สังคม สู่ชุมชนนะฮะหลายๆชุมชนที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะก็คงจะได้รับได้ใช้บริการไป นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านและก็ต่อส่วนรวม อะไรก็ตามนะฮะที่ เป็นสิ่งดีงามที่พวกเราชาวไลออนมีจิตกุศลที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็ขอ ให้ผู้ได้รับบริการวันนี้นะฮะก็จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณมากครับ
ครับเรียนเชิญท่านนายกแสง พร้อมนะครับโรสามครั้งครับ1 2 3โร โรโร ยอดเยี่ยมครับ นะครับ ก็หลังจากนี้เราจะ ทำพิธีมอบทุนให้กับนักเรียนนะครับขอเรียนเชิญสมาชิกเดือนมากเลยครับเพื่อต้อนรับคณะไลออนสากล ในวันนี้นะครับ กดไลค์กดไลค์ครับ ยิ้มหวานๆนะครับคุณครูฝึกสอนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณครูด้วยครับนะครับท่านก็ ทั้งฝึกสอนทั้งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะครับสำหรับการเตรียมรำในวันนี้ครับ น้องๆขยับขึ้นมาลูก ยิ้มหวานยิ้มหวานมองกล้องนะครับ ถือถุงในระดับเดียวกันลูก ดูระดับเดียวกันจะได้ถ่ายรูปสวยๆโอเคมองกล้องนะครับมองกล้องครับ1 2 3ยิ้ม เหมือนลูกสาวเลย
แล้วก็ สุดท้ายนะคะก็ขอเชิญนายกประภพนะคะมอบรางวัลมอบเป็นเหมือนไม่ได้มาเช่นเดียวกันนะคะมอบทุนการศึกษานะคะ ก็ท่านจิตบุญจันทพันธ์จะเป็นผู้มอบแทนนะคะ
ครับก็บนเวทีเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียน ในพื้นที่แห่งนี้นะครับและกิจกรรมด้านข้างนะครับสำหรับ ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขณะนี้นะครับทางบูธต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรวจสุขภาพวัดความดัน แล้วก็สายตานะครับรวมทั้งตัดผมด้วยและมีบริการให้กับทุกท่าน ด้าน รอบๆข้างอาคารแห่งนี้นะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับที่ ครับ ก็ต้องบอกว่าน้องๆก็ตื่นเต้นนะข้างหลังหาวแล้วครับตอนนี้ <laughs> ด้านหลังชุดแรกหาวแล้วครับยืนหาวแล้ว เตรียมตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ บอกตื่นเต้นมากเลยที่จะมารับทุนวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ทำกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับครับหมอกล้องครับข้างหน้าเริ่มหาวแล้วครับ <laughs> รับทุนเสร็จจะนอนแล้วครับตอนนี้นะครับกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยยิ้มหวานด้วย โชว์ฟัน กดไลค์ครับกดไลค์ครับ แล้วก็เฮ้ นะครับ ไม่ จะใส่ก กระเป๋าแล้วครับ โอเคนะครับพร้อมนะครับ1 2 3 row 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 เย้ ยอดเยี่ยมครับ ครับมีชุมชนคลองบางพรานครับชุมชนบ้านมั่นคงครับชุมชนวัดสิงห์ครับชุมชนวัดกำแพงครับชุมชนบุญอยู่ครับชุมชนมัสยิดนุรูลยากีนครับ นุรูลยากีนเนี่ยมีสองท่านนะครับแต่ว่าชุมชนพึ่งเย็นเนี่ยเรายังไม่เห็นตัวแทนนะ
ถ่ายวิดีโอครับได้นะครับ
ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะ เดินทางมามอบรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยนะครับก็จะมีตัวแทนของ8ชุมชนนะครับมารับมอบ นะครับเนื่องจากว่าบางท่านเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถมารับมอบได้ตัว นะครับก็เป็นการบรรเทาเบาบางกำลังทรัพย์ของผู้ป่วยในแต่ละท่านด้วยนะครับ
I've got that lion spirit up in my head, up in my head, up in my head. I've got that lion spirit up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart.
วิธีการใช้วีลแชร์นะครับให้ลักษณะของ
I've got that lion spirit
โค้งนะครับ
here in my heart,
ให้ ในสโมสร
here in my heart
เพียง
และสุดท้ายนะคะ
today.
สโมสรต่างสโมสรนะคะ
I've got that lion spirit
ทุกสโมสรที่มาร่วมงานวัน
down in my feet,
นี้นะคะ นั่งอยู่ที่ป้าย
down in my feet,
ร่วมกันได้เลยนะคะใน
down in my feet.
นะคะ
I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today. Up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that Lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today.
ไปรับน้ำเปล่าก่อนนะครับ แล้วหมดเลยนะครับ น้ำเปล่าคนละขวดนะครับ
I've got that lion spirit up in my head, up in my head, up in my head. I've got that lion spirit up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today.